ไม่ว่าจะไปไหนค่ะ ตามหาจนเจอค่ะ ว่าแต่บอก บอกมาว่าให้ไปหาที่ไหนค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในป่าในดงพงไพร ตามหาจนเจอ นี่แหละเขาเรียกว่ามนุษย์เมีย
ถึงกับต้องขับรถเก๋งมาตามกลับบ้านเลยเหรอ ฮะ ฮะ เอา เอาของลงหน่อย
เราเก่งไหม
โอ
ไม่ต้องบ้อกพี่กัดเลยนะ ที่รัก ไม่ต้องบอกพี่กัดเลย
จะนงจะนอนหน้างานหน่อยก็ไม่ได้
<laughs>
ดูอ่ะ ฮะ จะนอนหน้างานหน่อยก็ไม่ได้เลยขับรถเก๋งมาตามถึงที่เลยดู ไหนของอยู่ไหน
นี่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 
อยู่นี่ เอา
เฮ้ยของพี่
มาลงมาก่อน
<laughs>
นี่มาผิงไฟก่อนนี่มา
เอาจอดไว้อย่างนี้เหรอเดี๋ยวเขาจะ
นี่ แอบตรงนี้
แล้วนี่กับข้าวแล้ว กับข้าวด้วย
ไหน
อืม
นี่เหรอ
ชมก่อนว่าเก่งไหมแม่เมียตามหาเจอแบบไม่ต้องโทร้หาเลย
สุดยอดเลยอ่ะโอ
ไม่ต้องโทรเลยว่าอยู่ตรงไหนตามหาจนเจอ
ยอดเลย โอ้ยตาย
เก่งไหมเมียเก่งไหม
จะนอนเป็นเพื่อนเราสักหน่อยดู
<laughs> โอ้ต้องชมนะนี่ว่าเมียผมเก่งมากเลย
แอบตรงนี้แอบตรงนี้แอบตรงนี้เลย แอบตรงนี้เลย
โอเค โอเค
เลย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  อ๋อ ติดกระจกด้วยยุงเข้า
เขาจะหลบได้ไหม
ได้
ฮะ ถอยอีกนิดหน่อย
ข้างหน้าก็ได้เออ
นะ โอเคค่ะ อู้มืดตื้อๆค่ะ ขณะนี้เวลาหกโมง ครึ่ง มืดมาก เนี่ย เราเปิดไฟไว้ก่อนค่ะ ไม่ต้องดับเครื่องหรอก เดี๋ยวเอาอันนี้ลงไปก่อนนะคะ อืมเอาให้เอาสเปรย์ตัวนี้มาให้ เหยียบเบรกมือไว้แล้ว โอ้โห โห ดูไม่ได้เลยอะ ฝุ่นเกาะอะ ปาด ขี่มาแค่กิโลกว่าๆเองนะถนนแดงเนี่ย
ไม่ไม่เอารถฟอร์ดมาล่ะ
เออ เกียดเหยียบ คาดเหยียบเบรกเหยียบคาดเหยียบเบรก โอ้บรรยากาศได้เลยเนี่ยเรา
โอ้นี่มีเก้าอี้นั่งด้วยมา
อืมนี่
อะไร
บอกแล้วว่ามันหมดมันหมด
หมดแล้วบอก
หมด ก็ยังจะให้เอามาให้อีก
เออหมดดีๆว่ะ
อืม
ใครเล่นฉีดหมดวะเนี่ย
เชื่อเมียไหมเนี่ย
โอ้
เชื่อเลย
ตายตายตาย เอาไปนั่งตรงโน้นก่อนนู่น เตรียมที่ให้นั่งแล้วน่ะ
เตรียมเผาใช่ไหม ดูใกล้แท้มันก็ร้อนแล้วเนอะ
ไม่ร้อน
โอ้บรรยากาศ ทุ่งนาตอนกลางวันอยู่ไม่ได้เลยนะบรรยากาศอย่างนี้เนี่ย ร้อน ใช่ไหม
อืม
โอ้ย เก้าอี้เซเว่นลูก
ยุงเยอะเด้ เมื่อหัวเย็นเมื่อกี้ยุงเยอะมากเลย
ใช้ ใช้การได้ อู้ นั่งก่อไฟ
โอ้นะโอ
จิบเบียร์ชิวชิ้วชิวชิว ชิวชิว
โอ้ เป็นยังไง
สบาย
เอาเต็นท์มาด้วยไหมเดี๋ยวนอนนี่เลยนอนตรงนี้แหละ
<laughs>
ฮะ ขับเอาเต็นท์มา
โอ้ย จะเฮ็ดบาปคอยปวดขี้ปวดเยี่ยวจะไปตรงไหนเนี่ยมันไม่มีห้องน้ำ
นี่ นี่
ไหน
อ้อยกำลังปลูกใหม่เนี่ย
<laughs>
เนี่ย เนี่ย
โอ้ย
อ้อยกำลังปลูกใหม่
ที่รักมันก็ทิ่มตูดแล้วเนาะ
มันยังไม่เกิดเลย
อ๋อนี่
เออ
อ๋อ <laughs> ห้องน้ำพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยไร่พูดอะ พูดนะ
ต้องเอาหนูมาย่างบรรยากาศแบบนี้
ได้อยู่บรรยากาศมันได้
โอ้ยนั่งรอตั้งนาน
อะไร
เปิดก่อนนะ
อืม คือใจสิขาดเนาะคันไม่ได้กินน้ำนี่เนาะ
นั่งรอ เราเองซอยตาใหญ่นะ
พวกน่ะ
ตาใหญ่
เสียงอ่ะ
ซอยใหญ่
ฟีดปอกพะนะ
ที่เจ้าทางก่อน เออตาใหญ่คนเจ้า วางเงินคนเจ้าคนนี้ เจ้าทาง
ไม่ได้มาตามกลับบ้านนี่ ตามเอากับข้าวมาส่ง
ไม่ได้อะไรบ้างแล้ว
อืมเอากับข้าวมาส่ง น้ำพริกกะปิผัก ตับหวาน
โอ้
น้ำตกตับอะตับหวานอะ
มามาจากไหน
ฮะ
มาจากบ้านบ่
เอามาจาก ร้านค้าแล้วเนาะ
ตรงนี้นะ
บอพูนร้านแอนบ้านกวดเรานั่นแหละนิคมอะร้านประจำที่ซื้อน่ะ
อืม
ไม่ใช่นิคมร้านเจ๊เขียวเด้ร้านอัน ตรงข้ามสิริพรอ่ะ อู้บรรยากาศดีอู้ยุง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 กัด
เดี๋ยวมานี่ใกล้ๆนี่
ยุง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  ก่อนนะเรื่องเด้อเสิร์ฟนั่นนะมีเสิร์ฟเมียอีกต่างหาก โอ้ยน่ารักที่สุด
อืม
อืมฮะ <laughs> อะไรนะ อะไรนะ
เออ
อือ
เออเออ
โอ้น่ารักก็บอกว่าอือเหรอ
อืม
อ๋อ
ถ้าไม่จุดไฟอะนั่งไม่ได้
เออแมลงเนาะ
ยุงเยอะ
ยุง
ยุงโคตรเยอะ
แค่นี้ละค่ะ เดี๋ยว นั่ง ชมบรรยากาศก่อน
อืม
บ๊ายบายค่ะ ตามตัวเจอแล้ว ตามตัวเจอแล้ว นี่แหละ ไปไหนไม่รอดหรอกบันนี้
เฮ้ยอันนี้มันอยู่ใกล้ ถ้าขยับไปทางโน้นหาไม่เจอเรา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 
<laughs> มันไม่มีคลื่นใช่ไหม
เรา อืม